พอ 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 อย่ามีเรื่องกัน ไป อะไร อะไร มาผลักผมทำไม เอ้า ฮะ พอ พอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้า พี่น้องจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชานะคะ กับทหารไทยนะคะ แบบว่าปะทะคารมกันนะพี่น้องนะคะ ที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อวันที่ 27 นะคะ 27 เมษาที่ผ่านมาพี่น้องจ้านะคะ สาเหตุนะคะที่เกิดเหตุการณ์ที่เฮาได้เห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ก็เพราะว่านะคะ ชาวเขมรนะคะ กลุ่มชาวเขมรบางกลุ่มเนาะ มาเฮ็ดกิจกรรมบนปราสาทตาเมือนธมนะคะ มารำ มาแสดง มาถ่ายคลิปวิดีโอบนปราสาทนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อข้อตกลงนะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันเนาะ ที่นะคะ คนไทยเนี่ยตั้งกฎขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดนะคะ ความขัดแย้งนะคะ ก็มีข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าห้ามทั้งสองฝ่ายเฮ็ดกิจกรรมเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ มาเที่ยวได้ มาถ่ายภาพ มาชมได้นะคะ แต่ว่าห้ามถ่ายคลิปวิดีโอ ห้ามเฮ็ดกิจกรรมอะพี่น้องนะคะ บ่ว่าจะเป็นการฮ้องเพลง หรือว่าเฮ็ดกิจกรรมบวงสรวงอีหยังก็ตามต่างๆ ห้ามทำนะคะ ทั้งสองฝ่ายมันเป็นข้อตกลงร่วมกัน แต่นะคะ เจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยเข้าไปห้ามนะคะ พอเจ้าหน้าที่ของไทยเข้าไปห้ามบ่ให้เฮ็ด บ่ให้ถ่ายวิดีโอเนี่ย กะเฮ็ดให้เกิดความนะคะ เกิดความไม่พอใจ เฮ็ดให้ทหารเขมรนะคะ เจ้าหน้าที่เขมรบ่พอใจนะคะ กะบางคนนะคะ กะสีหน้าสีตาเนาะ เห็นตามภาพที่เห็นเลยนะคะ พฤติกรรมตามที่เห็นเลยนะคะ บางคนกะผลักอกพี่ทหารไทยนะคะ บ่ยอมเนาะ บ่ยอมฟังคำห้าม แล้วก็บ่พอใจที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยนะคะ เข้าไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวเขมรกลุ่มดังกล่าวนะคะ บ่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะ ก็เลยเกิดภาพ ก็เลยได้แบบได้เห็นนะคะ ได้เห็นพฤติกรรมของทหารเขมรที่กระทำบนพื้นแผ่นดินไทยนะคะ บนปราสาทตาเมือนธมนะคะ แต่อันนี้ก็จริงๆ เนาะพี่น้อง สาวฝนก็เคยเห็นนะคะ เคยเห็นหลายหลายคลิปเลยก็ว่าได้นะคะ เวลานักท่องเที่ยวไทยเนี่ย เวลาไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะคะ บ่ว่าจะเป็นแบบคณะอาจารย์นะคะ หรือว่าผู้ที่ นะคะ เกี่ยวกับการ ศึกษาต่างๆนะคะ ผู้ใหญ่ๆเนาะนะคะ เขาไปเที่ยว เวลาเขาขึ้นไปเนี่ย บางท่านอาจจะมีการบรรยายความเป็นมาของปราสาทตาเมือนธม ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ทหารเขมรเนี่ยเข้ามาเตือน เข้ามาห้าม บ่ให้บรรยาย บ่ให้ถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวของคนไทยเนี่ยเขาก็หยุดนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิด อะไร ภาพเหตุการณ์ไม่ได้เกิดความรุนแรงแบบนี้นะ เขาหยุดเพื่อไม่ให้ มันมีความรุนแรงหรือบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เจ้าหน้าที่ไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่พอ กลุ่มเขมรนะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้ เจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปห้ามปรามบ่ให้ถ่ายคลิป เขมรกลับมาแสดงความบ่พอใจนะคะ มาแสดงความไม่พอใจที่ทหารไทยเข้าไปห้ามบ่ให้ถ่ายภาพ บ่ให้ถ่ายคลิป คือพูดแบบ ใช้ไปต่างๆนานาล่ะ จากที่สาวฝนฟังเบิ่งนะคะ แล้วก็แสดงท่าทางน่าเกลียดนะคะ มีหลายคนบอกว่าเขมรเนี่ยพยายามนะคะ เขมรพยายามยั่วยุแบบ คนไทยมากๆนะคะ ยั่วยุต่างๆนานา แต่ว่าทหารไทยเนี่ยก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีมากๆนะคะ บอกเลยนะคะ สาวฝนขอชื่นชมจริงๆนะคะ สำหรับพี่ๆทหารคนไทยนะคะ คือควบคุมอารมณ์ได้ดีกันมากๆนะคะ บ่แสดงพฤติกรรมน่ารังเกียจเหมือนทหารเขมรที่แสดงอยู่นะคะ บางคนก็สีหน้าสีตาท่าทางเอาเรื่องเอาจริงจัง นี่คือบนปราสาทตาเมือนธมนะคะ บางคนบอกว่าเนี่ยขนาดบนผืนแผ่นดินไทยนะ ทหารเขมรก็ยังแบบก้าวร้าวขนาดนี้ ถ้าสมมุติว่าเข้าไปในผืนแผ่นดินเขานะคะ เหยียบเข้าไปในเขตแดนเขาเนี่ย คือเขาต้องยิงแน่นอนนะคะ เขาต้องยิง เพราะว่าทหารกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่ใช้เหตุผลนะคะ เขาไม่มีเหตุมีผลนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พี่คนไทยเขาบอกมานะคะ เขาจะไม่มีเหตุผลนะคะ ทหารกลุ่มนี้เขาใช้อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงและกะก้าวร้าวนะคะ บางคนก็บอกว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วเนาะ เห็นภาพแบบนี้แล้วอยากให้นะคะ อยากให้อัน ทหารนะคะ ทหารชุด ทหารเสือราชินีเข้าไปประจำการนะคะ ที่จุดปราสาทตาเมือนธมจังเลย อยากรู้นะคะ อยากรู้ว่าพวกทหารเขมรกลุ่มนี้ยังจะหาวอีกไหมนะคะ ก็ทหารชุดทหารเสือราชินีนะคะ หลายคนที่ยังไม่รู้จักเนาะ สาวฝนเองก็เพิ่งรู้จักเนาะ จากภาพที่พี่ทหาร นะคะ พี่ทหารท่านหนึ่งเนาะ ที่เขาไป ดูแลนะคะ ที่เขาไปดูแลที่ทหารที่เข้าไปเก็บกู้หน่วยระเบิดเนาะที่ ตาพระยานะคะ แล้วก็มีทหารเขมรกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้ตาพระยาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ มีทหารกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่สาวฝนเห็นมาเนาะ จากในคลิปนั่นแหละนะคะ ที่ดังนะคะ มีทหารเขมรกลุ่มหนึ่งเขามาก่อกวนนะคะ ไม่ให้เก็บกู้ระเบิด แต่ว่าพี่ทหารไทยนะคะ ชุดนี้เป็นชุด ทหารเสือของราชินีนะคะ ก็ขวางไม่ให้ทหารกลุ่มเขมรกลุ่มนี้เข้าไป วุ่นวายนะคะ ไม่ให้เข้าไปก่อกวนนะคะ คือเข้าไปยืนขวางเลย แบบไม่มีอาวุธนะคะ อันนี้คือไม่มีอาวุธนะคะ ยังขวางได้แบบ ขวางหน้าได้แบบว่า ไม่กลัวอะไรนะคะ พร้อมอย่างเดียว ห้ามเข้ามาเหยียบในพื้นแผ่นดินไทยนะคะ อันนั้นคือชุดทหารเสือราชินีเนาะ ที่สาวฝนเห็นในคลิปนะคะ ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ บอกว่าอยากให้ทหารชุดนี้มาประจำที่ ปราสาทตาเมือนธมเนาะ อยากฮู้ว่าทหาร เขมรกลุ่มนี้นะคะ ยังสิห้าวออกอีกบ่นะคะ คือชื่นชมจริงๆนะคะ ชื่นชมพี่ๆทหารนะคะ เบิ่งนะคะ บุคลิกนี่ต่างกันมากเลยนะคะ พี่ทหารนี่จะคือค่อนข้างที่จะสุขุมนะคะ นิ่งและก็สุขุมนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีมากๆนะคะ ไม่ได้แบบคือทหารเขมรเลยนะคะ แบบน่าเกลียดเนาะ พฤติกรรมน่าเกลียดจริงๆ หน้าตาก็ นะคะ บ่อยากสิเว้าเนาะ เบิ่งเอานะคะ พี่น้องดูเอา ดูเอาแล้วกันนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ นี่คือพฤติกรรมของทหารเขมรก้าวร้าวมากๆ แล้วก็ไม่มีเหตุผล บ่มีเหตุผลนะคะ คือคนไทยเนี่ย คนไทยที่ไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะ เจ้าหน้าที่ทหารไทยเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำนะคะ คนไทยก็ปฏิบัติตามนะคะ แต่เขมรล่ะ เขาปฏิบัติตามข้อตกลงไหมนะคะ เบิ่งเอานะคะ ว่าเขาปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันไหม ก็ดูเอานะคะ นี่คือพฤติกรรมของทหารเขมรนะคะ คลิปนี้สาวฝนกะบ่มีหยังหลายพี่น้องนะคะ ก็เอาเรื่องราวเหตุการณ์ที่เห็นมาเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ จากกันไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอจากกันไปด้วยภาพบรรยากาศถนนงามๆของประเทศไทยนะคะ ความเจริญความงามของประเทศไทยพี่น้อง งามอีหลีนะคะ สวยงามจริงๆ นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้องจ๋า งามบ่นะคะ ขวามือก็เป็นป่านะคะ ป่าอ้อยป่ามันจั่งซี้นะคะ ซ้ายมือก็เป็นป่าอ้อยป่ามัน ป่าไร่นาประมาณเนี้ยพี่น้องนะคะ แต่ว่าถนนนี่งามงามพี่น้อง ถนนงามอีหลีนะคะ ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเจริญมากๆ สวยงามมากๆ พี่น้องจ้า ลากันไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวฝนแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า